ดูดิเล็บแบบไอ้นั่นเนาะ
เออนั่นแหละเจ็บเดะน่ะ
เจ็บ มัน
อืม
มันเคยเป็นหนองบ่เธอ
มันบ่เคยเป็นหนองหรอกแต่ว่ามันเสียบเข้าไปมันเจ็บ แล้วมันก็ต้องมีเชื้อราแหละว่า
อื้อหือ
มีเชื้อราไง
แข็งมากด้วยอ่ะ
อืม ตอนแรกเราตัดออกไปแล้ว ตัดลักษณะว่ามันสั้นไปแล้วนะ
โอ้ โอ้ดูมันม้วน
อืม
ครั้งนี้เจ็บบ่เธอ
บ่เจ็บเวลาเฮ็ดมันบ่เจ็บดอก
แต่พอไปนั่น
แต่เวลาเราใส่ safety อะมันเจ็บ
โอ้ย แชมเอียงมาด้านนี้
อืม
โอ้โห อือหือ แบบความม้วนของเขาดูดู อ๋อ
ม่วนบ่ม่วนเลย
เออ นี่แหละที่มันปวดอ่ะ
โอ้
มันแทงอยู่จนแบบมันอันนั้นเลยเธอ ดูดิหนัง โอ้โหย คือแบบไอ้นั่นเลยอ่ะ โบเลยอ่ะ
โบเลยแม่นบ่
อือหือ
อืม
นิดนึงเด้อ อือหือ นิดนึง หนึ่งสอง โอ้โหเหนียวมาก
อืมบ่เจ็บดอก โอ้ตบหนักว่ะเธอ
ดู โอ้ดู เนี่ยที่ที่มันปวดมันปวดอยู่นานนี่พอเนี่ยดู พอเอาเล็บออกเหลือหนังอยู่ข้างในน่ะ นะ
อืม
เหลือหนังอยู่ข้างใน หนังมันแทงดู นิดนึงเธอนิดนึงโอเค โอ้ยดู ความที่มันม้วนดูมันเขียว
อืม
มันเขียวอยู่ข้างใน สุดๆอ่ะ
เป็นโบรูโบเลย
รูโบเลยอ่ะ สุดๆเลย ในหนัง ที่มันนั่นน่ะหนังมันหนังมันอุดอยู่ข้างในเธอมันเลยปวดดูดิโอ้โห ดูดู
เวลานี่แหละ
อือหือ ดูดิ
อืม
ที่มันปวดเนี่ยมันปวดหนังดูเป็นก้อนๆเป็นยวงๆเลย
เวลาเวลาใส่อั่น safety อะมันปวดน่ะ
อือหือ นิดนึงเด้อนิดนึง อือหือ โอเค ดูดิโอ้ย หายเขียวเลยโล่งเลย
อืม พอใส่ไอ้ safety มันเจ็บอยู่
อือหือ โล่งเลยคันนี้ยเบาเลยมันเนาะ
เบาแล้ว
นะคะ
เพราะว่า safety